ครับสวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึง การ วิเคราะห์ว่าสินค้าที่เราขายไปเนี่ย มันมีความเกี่ยวพันกันไหมนะครับก็คือยกตัวอย่างนะเช่นเราขาย เครื่องดื่มตัวหนึ่ง นะแล้วเราอยากรู้ว่าเครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยหรือสินค้าอีกตัวเนี่ยมันมีการซื้อไปด้วยกันไหมหรือมีความสัมพันธ์ไหมนะครับบางอย่างเนี่ย ของที่มันขาย หนึ่งชิ้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีการซื้อพ่วงกันอย่างเช่น การซื้อเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับอาจจะต้องมีการซื้อน้ำแข็งพ่วงไปนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเอาข้อมูลมาเช็คว่ามันมีความสัมพันธ์กันไหมเรามาดูนะครับ ผม ยกตัวอย่างนะครับ เช่น สินค้า สมมุติว่าเป็นมันฝรั่งเลกับเซเว่นเฟรชนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ เป็นเครื่องดื่มแล้วกันนะเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าอยากรู้ว่าเวลาคนซื้อสินค้าแบบนี้จะซื้อคู่กับสินค้าตัวนี้ไหมหรือพูดง่ายๆคือมีความสัมพันธ์กันไหมนะครับ คำสั่งง่ายๆนะครับก็คือ เราต้องการดูความสัมพันธ์ของสองสินค้านี้นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆคือเราจะหาความสัมพันธ์ หาความสัมพันธ์ นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็คือการใช้คำสั่ง correlation นะ correlation นะครับ ก็คือ correl ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะ แล้วเราก็นำข้อมูลของ พื้นที่ของสินค้า2ตัวที่มีการขายในอดีตของยอดของการขายของธุรกิจเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ใน ชีตที่ชื่อว่า raw data นะครับ D กับ E นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง raw ผมขออนุญาตเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะครับพอดีฟอนต์มันไม่ มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ ขอเปลี่ยนเป็นฟอนต์ปกติ โอเคนะครับ ก็เราก็จะใช้ correlation หรือ correl นะครับ double click แล้วก็ ข้อมูลก็คือข้อมูล D กับ E เนาะนะครับ เราก็ไปที่ raw data นะครับ raw data แล้วก็ D2 ถึง D49 อันนี้เป็นเขตพื้นที่ของข้อมูลครับ ถ้าธุรกิจไหนมีข้อมูลเยอะเราก็ต้อง ทำเลนส์ให้ครอบคลุมข้อมูลนั้นนะครับ โอเคนะอีกข้อมูลหนึ่งก็คือ ไปดูที่ข้อมูลก็คือตัว E นะครับเป็นเครื่องดื่มจะเป็นเฟสนะครับก็เป็น raw data นะครับแล้วก็ E 2 ถึง E 49 นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้คือการหาความสัมพันธ์ของสินค้าตัวนี้นะครับซึ่งผลที่ออกมาเป็น 0.1 นะครับจริงๆเกณฑ์ของค่า correlation หรือค่า R เนี่ยมันจะมี นักวิชาการหรือว่านักสถิติเนี่ย บอกเกณฑ์ไว้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเช่น ตั้งแต่-0จนถึง+1นะครับกรณีนี้เนี่ยมันเข้าใกล้ศูนย์ก็อาจจะมีความสัมพันธ์ค่อนข้างน้อยนะครับตัวเลขไหนครับที่จะบ่งบอกว่ามีความสัมพันธ์มากก็คืออาจจะต้อง 0.5 ขึ้นไปหรือเข้าใกล้1นั่นเอง นะครับซึ่งสินค้าตัวนี้จากการวิเคราะห์นะครับ ก็คือมันฝรั่งกับเครื่องดื่ม มันฝรั่งเลกับเครื่องดื่มเซเว่นเฟสเนี่ย มีความสัมพันธ์กันน้อย ความหมายของพฤติกรรมก็คือซื้อด้วยกันน้อยมาก นะครับอันนี้คือการมองถึงความสัมพันธ์ของสินค้า สองตัวนะซึ่งธุรกิจเราสามารถเชื่อมสินค้าทุกตัวได้หมดว่ามันมีความสัมพันธ์ขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นธุรกิจก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ได้เพื่อจะได้รู้ว่าเราควรจัดโปรโมชั่นคู่กันไหมกับสินค้า2ตัวนี้ นะครับเพื่อเพิ่มยอดขายครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่นิยมทำในธุรกิจนะครับโอเคครับ